อ่าไอแฮมก็กลับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้มีอยู่กับผม CarNomChan อีกแล้วเจ้าเจ้าโอเค วันนี้ก็มาอยู่กันใน โอ้ยไม่ใช่ โอเคอยู่หน้าเดสก์ท็อปอ่าเดี๋ยว ผมจะมาบอกสเปคคอมของเครื่องนี้ครับผม เครื่องนี้ซื้อมาราคาไม่ถึงหมื่นครับผม แต่ว่าสามารถเล่นเกมได้เยอะมาก เล่นฟีฟ่าได้ฮอนได้ พี บี ได้ Csgo ได้สบายครับผม อ่าสเปคคอมก็ตามนี้ก่อนนะ ซี พี ยู ที่ใช้ก็เป็น จี หนึ่งหกสองศูนย์ ครับผม ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็เมนบอร์ดใช้เป็น เอช หกหนึ่ง เอ็ม อี ครับผม ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แรม ผมใช้แรมสามนะครับ ราคาประมาณนี้แหละ หกร้อยยี่สิบ ผมใช้สองตัว สองจิกกับหนึ่งจิกนะ อ่า แล้วก็เป็น power supply ของ ไอหมีเสือเนี่ย ห้าร้อยบาท ห้าร้อยวัตต์ด้วย อ่า แล้วก็ใช้เคสของ คล้ายๆนี่แหละ ผมใช้เคสคล้ายๆนี่แต่ว่าเป็นดิจิตอล ราคาประมาณนี้เลย อ่า แล้วก็หน้าจอใช้ของ Samsung เป็น สองสองสามสาม เอส ดับเบิลยู ราคาก็ประมาณนี้เลย โอเค หูฟังที่ใช้อยู่ตอนนี้ แล้วก็ที่ทำคลิปอยู่ตอนนี้ก็เป็น Nubwo เอ หก ครับผม ราคา สองร้อยห้าสิบ อ่า แล้วส่วน S นี่ เอส เอส ดี ก็เป็นตัวนี้เลย นี่ ไอ้ตัวนี้ตัวนี้ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ครับผม ส่วนการ์ดจอนี่ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่การ์ดจอนะครับผม ยังเป็นการ์ดจอ onboard อยู่ อ่า ราคารวมๆมันก็จะอยู่ที่ประมาณ แปดพัน กว่าๆเกือบ เก้าพัน ครับผมเครื่องนี้ ราคามันอยู่ที่ประมาณนี้แหละ แต่ว่าสามารถเล่นได้หลายเกมมาก ฮอนแล้วก็เคยลงคลิปไปแล้วนะครับ ก็ใช้คอมเครื่องนี้แหละที่อัดคลิปลงไป หลายๆ part ลองไปหาดูใน channel เอาครับ ส่วน พี บี นี่รู้สึกว่ายังไม่เคยลงนะ แต่เล่นกับเพื่อนบ่อย จนตอนนี้ลบไปแล้วครับผม ฟีฟ่านี่ก็เล่นกับเพื่อนบ่อยครับ เล่นได้ลื่นสบายครับผม ไม่มีอาการกระตุกใดๆทั้งสิ้น แล้วก็มี Csgo อีกเกมหนึ่ง อ่า ซึ่งตอนนี้ผมย้ายไปในโฟลเดอร์เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถเล่นได้สบายครับผม อาจจะมีอาการหน่วงนิดหน่อยแต่เล่นได้สบายมาก อ่า โอเค ก็สเปคคอมคร่าวๆประมาณนี้แหละครับผม ที่ใช้ถ่ายคลิปแล้วก็เล่นเกมอยู่ตอนนี้ครับ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ